โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดูดม้า Channel นะ ดูดม้า Channel นะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม อีกแล้วนะฮะก็คือเกมผีนะกูเล่นแต่เกมผีช่องกูไปเล่นเกมผีข้างหน้าไปแล้วนะแต่ก็ถือว่า มันเป็นสไตล์ไปแล้วไงทุกคนผมก็เล่นเกมผีนะครับอันนี้ก็ผมทรงใหม่ผมตัดมานะวันนั้นผมไว้ไปนานแล้วนะ โอเคก็อยู่กันในเกม The House นะครับเป็นเกมผีอีกแล้วนะครับโอเค แล้วก็จะเล่นกันเลยนะครับ พอดีผมกด continue เล่นใหม่นะเพราะว่าผมเคยเข้าไปลองเล่นแล้วแต่ว่าลองเข้าไปดูว่ามันเป็นไงนะแต่ผมไม่ได้เล่นจบนะ ผมจะไม่เปิดเสียงเกมดังแล้วไอคลิปก่อนเปิดบอกว่าเสียงเกมมันไม่ดังใช่ป่ะเนี่ยเกมมันมันไม่ดังที่เล่นอยู่นะตอนอัดอะแต่พอเอาไปตัดคลิปอะเสียงเกมมันโคตรดังนะแล้วมันกลบเสียงพูดมันไม่ได้ยินนะครับ ทุกคนดูเกมภาพสวยไหมอันนี้เป็นเกมเสียตังค์นะเว้ยราคาสิบบาทอะ ลดราคานะครับวันนี้ผมจนไม่มีตังค์ซื้อ ว้าว flashlight นะครับ ถ้าถือโคตรเท่ถือนะดูดิถือนะ ตัวเราวิ่งคนเร็วเลยโปบอกว่า ผมมันโคตรเกลียดเลยการเปิดประตูแล้วมีทั้งเอียดเอียดอย่างเงี้ย <laughs> เพิ่มโอกาสตายห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอะไรนะครับเดินหาไปทั่วก่อนนะ ที่กล้องมัวๆนี่ไม่ใช่อะไรมันคือเอฟเฟกต์หมอกนะเป็นเอฟเฟกต์ใหม่หาซื้อได้ อ๋อค้าง อ๋อนึกว่าค้างมันติด กูขออะไรอย่า jump scare เยอะเหมือนเกมที่แล้วเลยที่เล่นนะ
อ่ะ
โอเค
เฮ้ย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 
เอาวะ
ไม่นะเผลอตีป้อมนะ
อึ๊บ นี่มีอะไรทุกคนดูดิมีแต่ห้องเปล่าๆนะครับ ทุกคนเราเจอ key นะครับกุญแจ อ๋ออันนี้คือนี่ทุกคนป่ะอันนี้
อืมลาเคน
นี่อันนี้เยลลี่ลูกตาเออเด็กชอบกินกันนะเยลลี่ลูกตานะ ผมก็เคยกินอยู่ ทุกคนได้ยินเสียงมันขู่ปะ ฟังมันขู่ดิ
มารัชมารัชเลย
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนแล้วนะ เออ อ๋อมีเพียงล่างอย่างนี้ด้วย โง่ประตูเปิดไปเป็นไอ้ควาย สบายไงคน แต่ปัญหาคือจะออกไปไงทีเนี้ย <laughs> รอนไปแล้วออกไปนะครับ โอ้ยมันมาสักทีไปสิสวย แล้วกูจะไปไงเนี่ยทุกคน โอ้ยปวดคอ ว้า มาแล้วครับพี่ ถามทันเปล่าไอ้สู ถามว่ามันน่ากลัวไหมมันน่ากลัวนะแต่ถ้าเดินสัตว์ประหลาดนั่นคนงงแงงเลยวะ ไอ้ช็อตเมื่อกี้มันจับผมมันได้ไงวะ ขนาดติดมุมแล้วน่ะ แล้วผมยังไม่รู้จุดประสงค์เกมเลยไหมให้ผมทำอะไรเนี่ย มันกลายเป็นเกมทุกคนเกมสำรวจไปแล้วนะ โอ้เกือบโดนจับนิดเดียว <laughs> ไอ้ห่าเกมแล้วนี่ อ้าว จบแล้วเหรอ โหลดดิ้งขึ้นชั้นสองโหลดด่านใหม่ อ๋อปวดคอ คลิปนี้ก็เอาเนาะ โอ้ลีเชิดวิ่งเร็วจังอะ ว้า ทุกคนมีซอมบี้ด้วยเชี่ย ซอมบี้ โอ้มันมาแล้ว คือถ้าวิ่งให้ก่อนเพลงจะจบแล้วมันจะจุดตามนะไม่งั้นมันก็จะตามอยู่เงี้ย โอ้ยตามกูจังเลย <laughs> ไม่ต้องมารักกูหรอก หมูน้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงสัตว์ โอ้แย่แล้ว จุก อ้าว ตายเลย โอเคทุกคนก็เป็นเกมราคาสิบบาทนะครับผมคิดว่าผมคงจะไม่เล่นต่อแล้วนะครับผมรู้จักทรงของการเล่นแล้วก็ ถามว่าเกมมันดีไหมมันดีนะแต่ว่าเรื่อง การ jump scare หรืออะไรอย่างงี้มันไม่สุดว่ะ <laughs> มันเหมือนเกมวิ่งสำรวจหาทางออกมากกว่าแล้วก็มีตัวโง่ๆวิ่งตามเรานะครับโอเคก็ถือว่าสนุกอยู่นะ สำหรับผมแต่ผมไม่ค่อยชอบแนวนี้นะครับโอเค ก็เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับเกม The House นะครับชอบก็อย่าลืมไปซื้อเขาเกมเล่นนะสิบบาทเองนะครับ <laughs> สิบบาทเองก็เกมราคาสิบบาทนะครับ มันสารเซียด้วย โอเคเจอคลิปหน้าคนละบาทนะครับก่อนที่จะปิดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ TikTok นะครับขึ้นไว้โอเคติดตามมาเด้อโอเคปะ เจอคลิปหน้า bye จุ๊กกู
แล้วเข้าไปดูดิ แล้วได้ที่สุดท้ายบอกเท่าไหร่
ลบลบร้อยกว่า เออบวกหกสิบสี่เหมือนกันเลย
มึงก็ต้องเล่นร้อยตาดิ เล่นร้อยตาดิ รอบที่หนึ่งบวกหนึ่งให้หนึ่งร้อยตา
ไม่ไม่ไม่ถ้าเล่นคอมหมด